ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยโรคมะเร็งบนความสำเร็จระดับโลกด้วยผลงานวิจัยจากผลไม้มังคุด งานนี้บริษัทเอเชียนฟาร์มาซูติคอลจำกัดมหาชนหรือ APCO และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยคณะนักวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยก็ได้ต่อยอดงานวิจัยเมื่อ สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา ซึ่งทางคณะวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้สกัดสารจากเปลือกมังคุดที่มีอยู่ในปริมาณมาก และพบว่าสาร จี เอ็ม หนึ่ง ที่สกัดได้มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะราคาแพง ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามิน อี และยังสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ล่าสุดมังคุดไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้วงการแพทย์ทั่วโลกอีกครั้ง จากการดำเนินโครงการวิจัยร่วมระหว่าง APCO และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยพบว่าสูตรธรรมชาติหรือ BIM ที่สกัดได้จากฝรั่ง งาดำ ถั่วเหลือง ใบบัวบก และมี จี เอ็ม หนึ่ง ผสมอยู่ในการปรับระดับภูมิคุ้มกัน สามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ จึงน่าที่จะใช้เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งได้ เนื่องจาก BIM ได้สร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น สอง เท่า และเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่า จึงทำให้สามารถใช้ดูแลสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาหลากหลาย จากภาวะภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลในร่างกาย งานนี้หัวหน้าคณะวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย ได้ตอกย้ำว่า แม้อาหารเสริม BIM ไม่ใช่ยารักษาโรคมะเร็ง แต่ความสำเร็จครั้งนี้ก็ยืนยันได้ว่าจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อย่างแน่นอน
ทั่วโลกขณะนี้มีความพยายามที่จะเพาะ ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นยารักษามะเร็งนะฮะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแล้วก็มีผลข้างเคียงแต่การดำเนินการลักษณะนี้จะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งได้ผลปลอดภัยแน่นอนและไม่มีผลข้างเคียง ดังนั้นเป็นสิ่งที่ดำเนินการมาเป็นเวลา สองถึงสาม ปี คณะนักวิจัยบิมของเราได้ใช้ พี เอช สิบเจ็ด ซึ่งสร้างจากการใช้สารสกัดธรรมชาติอย่างที่ผมบอกไปเป็นการผสมระหว่างสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเข้าไปแล้วก็สร้าง ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมานะครับแล้วผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์นี้ในระยะ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะฉะนั้นเราบอกไม่ได้ว่าเราจะช่วยรักษามะเร็งเพราะพูดไปก็ผิดนะครับเพราะอาหารจะจะรักษาไม่ได้ตามกฎของอย.สิ่งที่เราจะพูดได้ก็คือว่าได้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเหล่านี้ขึ้นมาแน่นอนบางรายก็มีชีวิตยืนยาวนานขึ้นบางรายนี่ยืนยาวนานขึ้นมาสามปีสี่ปีนะครับวันเสนะวันนี้สิ่งที่เราพูดได้ก็เพียงว่า ผลิตภัณฑ์ Operation BIM เพิ่มชีวิต ให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิต เราอยากจะบอกว่ามันนิมิตชีวิตใหม่ แต่ก็เสี่ยงว่ามันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่างานวิจัยของเราที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สามสิบห้า ปีขณะนี้กำลังส่งผลให้กับการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ทนทุกข์ทรมาน ไม่เพียงแต่ในประเทศไทย แต่ว่ามันไปถึงระดับสากล แล้วเราคือผู้นำของโลก ในขณะนี้ในการสร้าง ที เอส สิบเจ็ด ด้วยวิธีการที่ปลอดภัยให้ผู้บริโภคได้ใช้โดยที่ไม่ผลผลข้างเคียงใดๆ แล้วก็ในอนาคต อันใกล้เราก็จะมีการเปิดบริษัทนะฮะที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เนี้ย เป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายนะเป็น World Network นะครับเป็นเครือข่ายทั่วโลกนะฮะ เน้นเรื่องการนำผลิตภัณฑ์สร้างภูมิคุ้มกันในสมดุลผู้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยมะเร็ง เราจะเน้นในในกลุ่ม วงการแพทย์และศูนย์สุขภาพนะฮะทั่วโลก เพื่อให้การแนะนำผลิตภัณฑ์สู่ผู้บริโภคเนี่ยเป็นไปด้วยความถูกต้องและปลอดภัย